สวัสดีครับ วันนี้พามาชม ทุ่งบัวสวรรค์ 1 ที่อุทยานแห่งชาติไทรทองนะครับ มาวันนี้เป็นครั้งที่สองแล้วนะครับ กลัว ดอกกระเจียวหรือดอกบัวสวรรค์ จะวายเสียก่อนจะ เหี่ยวเฉาโรยไปเสียก่อน เลยมาดูเป็นครั้งที่สองครับ วันนี้ก็ พามาชมบรรยากาศ ยังสวยเหมือนเดิม นะครับ สองข้างทาง ดอกบัวสวรรค์เต็มไปเลยนะครับ ยังไม่เหี่ยว นะครับ ปีหนึ่งมีครั้งเดียวนะครับ ก็มาเป็นครั้งที่สองแล้ว หลังจากที่ สัปดาห์ที่แล้วก็ มาชม นะครับ อันนี้ทางขึ้นนะครับ บัวสวรรค์ 1วันนี้เอา มานอนกางเต็นท์ที่ ลานกางเต็นท์ ทุ่งบัวสวรรค์ 1ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับ อีกประมาณ 300 เมตรก็จะถึง นะครับ ทางขึ้นก็เป็น ถนนคอนกรีตเล็กๆนะครับ ประมาณเมตรกว่าๆ ไม่ไกลครับใกล้จะถึงแล้ว เดินแป๊บหนึ่ง วันนี้ไม่ใช่วันหยุดราชการคนก็ไม่มากเท่าไหร่ ครับ ครับถึงแล้ว ยังเยอะเหมือนเดิมนะครับ ยังไม่โรยเลย ยังขึ้นเต็มอยู่ ทุ่งเยอะเลยครับเดี๋ยวนี้เยอะจัง บานเต็มที่นะครับเดี๋ยวนี้ ดอกบัวสวรรค์หรือ ดอกกระเจียวกำลังบานเต็มที่ครับช่วงนี้ วันนี้ก็มาชมอีกครั้งหนึ่ง กลัวที่มันจะร่วงโรยไป ปีหนึ่งก็ สามารถดูได้หนึ่งครั้ง เลยเสียดายเลยขึ้นเขามาครับคิดถึงเขา ดูครับ ดอกเยอะ สวยงามมากครับ บานเต็มที่เลย ช่วงนี้
ถอยหลังไป
สวยงามบานเต็มที่แล้วมาวันนี้
มาหลายเทื่อแล้วบ่เนี่ย
ครับมาครั้งที่สองแล้วครับ ดูความสวยงามครับ ดอกเต็มเลย มาครั้งนี้ดอกเยอะกว่าครั้งที่แล้ว ครับ หลังจากนี้ไปก็จะ ร่วงโรยเป็นธรรมดา ตรงนี้จะสวยที่สุดครับ เพราะว่าอยู่กึ่งกลาง ของมวลดอกไม้ดอก กระเจียวหรือดอกบัวสวรรค์ เขตห้ามเข้าครับ กลัวจะไปทำลาย ดูครับดูครับ สวยงามมาก วันนี้ผู้คน มีไม่มากเท่าไหร่นะครับเพราะว่าไม่เป็นวันหยุด ดูสบายสบาย เต็มเลยครับดอก 100% แล้ว ขอบคุณนะครับที่ติดตามชม